ยูเวนตุสยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเฟเดริโก้ เคียซ่ากลับไปนะครับจนจบฤดูกาลโดยเจมส์ เพียสเนี่ยได้ออกมารายงานนะครับว่าทางด้านของยูเวนตุสได้ยื่นข้อเสนอนะครับให้กับทางลิเวอร์พูลเพื่อขอยืมตัวเคียซ่าไปเล่นในถิ่นยูเวนตุสนะครับช่วงเดือนมกราคมคือยื่นมาแล้วแต่ว่าทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับโดยให้เหตุผลว่าเคียซ่าเนี่ยยังคงเป็นนะครับกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลอยู่ก็คือยังมีความสำคัญกับทางลิเวอร์พูลอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ค่อยได้ลงสนามก็ตามนะครับก็ยังไงลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธไปแล้วนะครับแต่ว่าผมมองว่าจุดเนี้ยยังไงก็ต้องเก็บเคียซ่าไว้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลก็ต้องเก็บเคียซ่าไว้เพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลปัญหานักเตะบาดเจ็บเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าปีกที่โมเมดซาร่าก็ยังไม่กลับมานะครับยังต้องไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพอยู่เคียซ่าก็ยังเป็นกำลังสำคัญแต่ว่าต้องไปพัฒนาเรื่องความฟิตนะครับเห็นได้ชัดว่านัดที่ลงสนามนะครับเมื่อคืนนี้ที่ลงกับบาร์นสลีย์เจอบาร์นสลีย์ก็ยังไม่ฟิตนะครับเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วกล้ามเนื้อนะครับแต่ต้องมาตามดูอีกทีว่าอาการจะเป็นยังไงอันนี้เคียซ่าเองก็ต้องทำการบ้านไปเรียกความฟิตให้กับตัวเองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงสนามบ่อยขนาดนั้นก็ตามถึงจะลง 5-10 นาทีในช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับที่ลงมานะครับบางเกมก็อาจจะเปลี่ยนเกมได้บางเกมก็อาจจะเปลี่ยนเกมไม่ได้นะครับตอนนี้เหมือนเสียความมั่นใจนะครับหลายๆจังหวะในการจับบอลในการไปกับบอลในการต่อบอลกับเพื่อนนะครับอันนี้เคียซ่าก็ต้องไปยกระดับตัวเองกลับมาให้เหมือนฟอร์มที่แบกนะครับแบกทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ยูโรนะครับได้นะอันนี้เคียซ่าก็ต้องไปทำการบ้านนะครับสำหรับผมก็อยากให้อยู่ต่อแหละแล้วก็ตามเชียร์ตลอดนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะต้องปรับปรุงเรื่องนี้นะครับนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์อูนฟิลด้วย